สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ เป็นเพื่อนเฟซของผมนะครับพอดี วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาพูด มาคุยให้ฟังว่า ผม ได้เข้าคอร์ส การ เรียนทักษะการพูดของผู้กองเบนนะครับแล้วก็คลิปแรกที่ผมจะเข้าที่จะมา ไลฟ์สดเพื่อส่งการบ้านของผู้กองนะครับ คือปกติผมเองเนี่ยเป็นคนที่ว่า ไม่ค่อยกล้า ออกกล้องไม่ค่อยกล้าทำอะไรที่ เขาเรียกอะไรครับที่เป็นการพูดที่เป็นแบบว่า เป็นหลักการเป็นอะไรเลยเงี้ยผมไม่กล้าพูด ผมก็เลย ฝึก ตัวเองในการออกมาพูดออกมาไลฟ์ปกติผมเองจะไม่ค่อยเป็นคนที่ผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิด ใจรับกับพวกงานพวกนี้อยู่แล้ว กับงานประชาสัมพันธ์กับงานพวกนี้ผมไม่ค่อยเปิดใจรับเพราะผมไม่กล้า ผมเป็นคนที่ไม่กล้าเลย ผมเป็นคนที่ไม่กล้าเลยก็ไม่ค่อยพบปะผู้คนที่ว่าจะมานั่งพูดให้คนอื่นฟังพูดให้แบบว่าพอพูดไปแล้วเนี่ย ไม่มีคนฟังไม่มีคนชมไม่มีคนมากด คอมเมนต์ไม่มีคนมากดแชร์ การที่เรามาศึกษาตัวนี้เพื่อจะให้มีความกล้าให้เรากล้า ที่จะออกมาพูดกล้าที่จะออกมา ให้ความรู้ กับ ลูกค้าหรือว่ากับพี่น้องหรือว่ากับใครต่อใครที่ ต้องการความรู้จากเรา แล้วเราเองเราก็ต้องการอยากจะให้ ความรู้กับ ทุกๆคนที่เข้ามาฟังเราโดยที่ว่าไม่ได้มีการที่ว่าเฮ้ยไม่ไร้สาระอะไรประมาณนี้ครับ คือทุกคนน่ะจะมีอุปสรรคในการพูด อุปสรรคในการพูดก็คือมีอยู่5ข้อที่ว่าแบบ ที่เป็นแก่นของการพูดเลยก็คือ การยึดติดนะครับการคิดลบ ขี้เกียจ ฟุ้งซ่านแล้วก็สงสัย ถ้าเราก้าวข้ามผ่านพวกนี้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ย เราจะจบด้วยการลงมือทำไม่ได้เลย ถ้าเรา มัวแต่ยึดติดกับว่าเอ้ย เราไม่กล้าเรา กลัวคนเขาจะว่ากลัวคนเขาจะอะไรคือในการติดคิดไปการคิดลบละแล้วก็ทำให้เราขี้เกียจ พอเราขี้เกียจปุ๊บคราวนี้เราอยากจะทำแล้วก็เราไปทำสินค้าเราไปขายสินค้าเราจะไปโปรโมทสินค้าทีนี้มันก็เกิดการฟุ้งซ่านถูกไหมครับฟุ้งซ่านก็คือทำให้เรา ไม่คิดไม่กล้าทำอะไรเลย สุดท้ายมาก็ สงสัยก็คือว่าเราทำไม่ได้แล้วทำนู่นนี่นั่นไม่ได้ แต่ ผมได้แรงบันดาลใจจาก ผู้กองเบนว่าเอ้ยคุณต้องทำอ่ะคุณต้องทำ จบ ด้วยการลงมือทำ ถ้าคุณกระโดดข้าม ในการยึดติดในการคิดลบ ในการขี้เกียจ ฟุ้งซ่านและก็สงสัยเนี่ย โดยที่คุณลงมือทำ พอคุณลงมือทำปุ๊บเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหายไปจากคุณและคุณจะ กลายเป็น คนที่กล้าแสดงออก เรา เอาชนะอุปสรรคในการ ลงมือทำอ่ะตรงนี้เป็นสิ่งที่เรา ควรที่จะ ทำได้มากที่สุด พอดีผมก็เลยคิดว่าเอ้ยการที่ผมเอาตัวเองเข้าไปศึกษาคอร์สของผู้กองเบนซ์นะครับทำให้เรา มีความรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจอะไรหลายๆอย่าง ทำให้เราได้รู้การ ทักษะในการพูดรู้แก่นของการพูดว่าควรเราจะเอาคนมาปรับปรุงใช้อะไรเราควรจะใช้ประมาณไหน และสิ่งที่เราต้องการอยากจะทำสิ่งที่เราต้องการอยากพูดเนี่ย ทำให้เรา กล้าออกมาแสดงออกกล้าออกมาที่จะ พัฒนาตัวเองว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนถึงเราจะอายุเยอะแล้วแต่ว่าสิ่งที่เรา จะทำเนี่ย มันเป็นการที่ เหมือนประมาณเขาเรียกอะไรครับภาษาอังกฤษเราก็ไม่ถนัดแต่ active ตัวเองขึ้นใช่ไหมครับ ปกติผมอาจจะไม่ค่อยกล้าออกมาพูดไม่ค่อยกล้าออกมาไลฟ์ไม่ค่อยกล้าออกมาทำอะไรเรื่องพวกนี้ แม้แต่กระทั่งว่าเพื่อนๆหรือไม่ก็น้องๆที่อยู่ในทีมงานผมเองบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ออกมาพี่กล้าออกมาพูด ออกมาไลฟ์หน่อยออกมาอะไรประมาณนี้เรามีแต่เทคมาเรามีแต่สอนคนอื่นเขา train คนอื่นเขาว่าให้คนอื่นเขาทำแต่ตัวเองอ่ะกลับไม่กล้าที่จะออกมาทำ แต่เราก้าวแต่อันนี้ว่าพอเรามาศึกษาคอร์ส ในการ ศึกษาในการพูดในการฟังพอฟังแล้วเราเอามาออกมาคิดคิดแล้วออกมาทำพอทำแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรา กล้าที่จะ แสดงออก ใช่ไหมครับพอเราแสดงออกมา พูดออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จากความรู้ที่เรามีบางทีเราเก็บความรู้บางทีเราเก็บ ไม่ใช่ความรู้สิครับเก็บที่เก็บอยากความประสบการณ์ที่เราอยากจะเล่าเราอยากจะเล่านู่นนี่นั่นมาบางทีเราไม่กล้าเล่าเพราะอะไรครับเพราะว่า เฮ้ยเราคิดว่าถ้าเกิดเราออกมาพูดปุ๊บเนี่ยพอเราพูดปุ๊บเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าเราว่าเราเป็นคนที่แบบเอ้ย มึงบ้าหรือเปล่ามึงนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรนู่นนี่นั่นมา มันเป็นการที่ว่าทำให้เรา เสียความมั่นใจแล้วก็ไม่มีความมั่นใจ สุดท้ายมาทำให้เราขี้เกียจพอขี้เกียจปุ๊บทุกอย่างมันก็ ล้มทั้งหมดถูกไหมครับทีนี้ การที่ผม เอาตัวเอง เข้าไป ศึกษาเข้าไปอบรมเกี่ยวกับการ ฝึกทักษะการพูดที่มีหลายๆอย่างที่ สร้างเราหรือกล้าดันเราขึ้นมาโดยการที่ทำให้เรา กล้าขึ้นมาพูด กล้าที่จะออกมาพูด ครับ ถ้าสิ่งไหนที่ได้ความรู้ได้ประโยชน์ก็ช่วยกัน แชร์นะครับช่วยกันแชร์แล้วก็ แต่สิ่งไหนที่ผมพูดไปแล้วเวลาผมพูดไปถ้าพูดตรงไหนที่มันติดขัดพูดตรงไหนที่มันไม่นั่นก็คือ ติชมได้นะครับอย่าถึงกระด่านะ <laughs> เพราะว่าถ้าด่าแล้วเดี๋ยวกำลังใจมันจะไม่มี อันนี้ก็คือเป็นคลิปแรกเนาะเป็นคลิปแรกที่จะทำให้เราพูดแล้วก็ทำให้เราทำความเข้าใจว่าในการพูดในการคุยในการ ออกมาไลฟ์ในการออกมาพูดเนี่ยทำไมเราพูดเรื่องอะไรพูดอะไรประมาณนี้เดี๋ยว ผมก็จะมีสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่เป็นประโยชน์กับพวกเราสิ่งที่เป็นประโยชน์เอามาแชร์ให้กันฟังเอามาพูดให้กันฟังมาเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมา อาจจะมีการถ้าไป พบปะอะไรมาผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับและสิ่งที่ ทำให้เราได้มากที่สุดก็คือ ทำให้เรากล้า ตอนนี้เป็นพูดถึงตัวผมก่อนว่าผมกล้าที่จะออกมาทำ อย่างเงี้ย มีเพื่อนๆ เข้ามาชมเนี่ยถือว่าโอ้โหเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์นะครับช่วยแชร์ช่วย คอมเมนต์ แต่สิ่งไหนที่พูดไปแล้วอาจจะทำว่าไม่เข้าใจหรือว่าอะไรยังไงเงี้ยมาปรึกษาได้อะไรได้เพราะผมทำงานออนไลน์ผมทำออนไลน์เนี่ย ผมสามารถที่จะสอน เอาไม่ถือว่าเป็นการสอนไม่ถือเป็นการแนะนำดีกว่าแนะนำให้ ทำวิดีโอได้ แนะนำให้ ในการทำการเกี่ยวกับ สมัคร Facebook Line Face Line iAd อะไรพวกนี้ เราจะแนะนำให้ทำได้ไม่ถึงกับสอนนะไม่ใช่เก่งขนาดนั้น <laughs> แม่ก็ คือการที่เรา ให้ความรู้กับคนอื่นแล้วก็เราไปรับคนอื่นเราไปรับความรู้มาแล้วเราก็เอาความรู้เนี่ย ไปสื่อไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นเป็นการที่ เป็นความตั้งใจของผมอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างนึงครับผมต้องการที่จะอยากทำแบบนั้นนะครับ วันนี้ก็มี มาพูดเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวสิ่งที่มีประโยชน์เดี๋ยวเราค่อยมาเล่าให้สู่กันฟังอีกทีนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบไลฟ์เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ เฉินพุทธิพงศ์ สวัสดีครับ